บทพิเศษเงาสายน้ำแห่งบริคำไซ หมอกขาวคลอเหนือเทือกเขาเล็กชายแดนลาวเวียดนาม สองข้างทางคือ ป่าขุนย่า ที่ซึ่งคนเฒ่าเล่าว่าเป็นป่าที่ต้นไม้จดจำเสียงและผีสถิตอยู่ในลำต้น หนึ่ง นางไม้ต้นตาลในป่าขุนย่า กลางป่ามืดข้าวหอมมะลิหยุดเท้ามองเห็น ต้นตาล สูงชะลูดลำต้นมีร่องรอยแกะสลักเก่าแก่เป็นรูปเงาผู้หญิงยืนกุมมือ ที เอช เอ หกพัน เสียงแผ่ว ตรวจพบรังสีควอนตัมเข้มข้นรอบลำต้นตาลสูงสุด คล้ายประตูมิติขนาดเล็ก เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากลำต้นตาล ช่วยข้า ช่วย ผู้อยู่ใต้ดิน เสียงนั้นไม่ใช่เพียงเสียงแต่เป็นแรงสั่นสะเทือนในหัวใจเธอ สอง พิธีสะกดเสียงผีต้นตาล ภายใต้เงาจันทร์เสี้ยวข้าวหอมมะลิจัดเครื่องเซ่น ข้าวหอมมะลิพึมพำ ด้วยศรควอนตัมนี้ข้าขอเชื่อมเสียงเจ้า กับเสียงแห่งอดีต เธอเคี้ยวหมากพลูจนรสขมแล่นขึ้นลิ้นแล้วพ่นลงบนรากต้นตาล ศรควอนตัมในมือเปล่งแสงอ่อนแสงนั้นแทรกลงในเนื้อไม้ราวกับปลุกบางอย่างให้ตื่นขึ้น ลมแรงพัดใบตาลกระพือเสียงใบไม้เสียดสีกันจนดังคล้ายเสียงครวญไห้ วิญญาณที่สถิตอยู่ในลำต้นเริ่มสื่อสาร ใต้ดิน ศรเล่มหนึ่งยังคงอยู่ ปลดปล่อยมัน สาม ดำน้ำถึงต้นไม้โบราณ เสียงผีต้นตาลนำเธอและ ที เอช เอ หกพัน มาถึงธารน้ำใต้หน้าผาแม่น้ำสายสั้นที่ไม่มีชื่อบนแผนที่ แต่คนท้องถิ่นเรียกว่าน้ำเงา น้ำเย็นจัดจนผิวหนังชาเธอดำลงไปมือกำศรควอนตัมแน่นใต้น้ำเห็น รากไม้ยักษ์ ศรควอนตัมเรืองแสงในมือเธอกลายเป็นไฟฉายพลังงานควอนตัมแสงนั้นสะท้อนให้เห็นโพรงหินโบราณ ในโพรงนั้นมี เศษศรเล่มเล็กๆฝังอยู่ในรากไม้ เธอเอื้อมมือไปคว้าแสงจากเศษศรไหลย้อนเข้าสู่ศรควอนตัมหลักในมือ เสียงสะท้อนดังขึ้นในหัว ขอบใจ ขอบใจ สี่ ปลดปล่อยพลังวิญญาณไปตามกระแสน้ำ เมื่อขึ้นมาบนฝั่งข้าวหอมมะลิปักศรควอนตัมลงบนหินริมธาร เสียงน้ำไหลกลายเป็นเสียงขับกล่อมของผู้หญิงโบราณ ศรปลดปล่อยพลังที่ขังอยู่ในเศษศรเก่า เป็นละอองแสงสีเขียวอมฟ้าลอยตามสายน้ำไป ใบตาลทั้งป่ากระพือพร้อมกันราวกับพนมมืออำลา วิญญาณ ผู้อยู่ใต้ดิน ที่ถูกกักขังมานับร้อยปีหลุดพ้นไปตามธารน้ำ